ไม่เป็นไม่มีเพราะมึงได้เลือกกันมึงได้มาเป็นข้าราชการแล้วมึงต้องทำตัวเป็นกลางเท่านั้นแล้วผมเห็นด้วยกับความเป็นกลางไม่ต้องเข้าข้างเสื้อแดงไม่ต้องเข้าข้างฝ่ายประชาธิปไตยคุณต้องเป็นกลางให้มากที่สุด คุณต้องยืนอยู่ตรงกลางผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกฮะคุณก็ต้องว่าอย่างนั้น แต่ไอ้ถวิลเปลี่ยนสีกลับสึกจะไปขึ้นเวทีกกปส แต่ถ้าเกิดไอ้ถวิลเปลี่ยนสีถูกรัฐบาลกลั่นแกล้งจริงๆถูกคนกลั่นแกล้งจริงๆก็ร้องเรียนไปยังองค์กรภาคประชาชนสิครับถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรม ถ้าวุฒิสภาไม่สามารถปลดถวิลเปลี่ยนสีออกได้ไม่สามารถปลดใครออกได้งั้นวุฒิสภามึงออก มึงต้องแสดงความรับผิดชอบหรือมึงต้องนะครับผ่านประชามติของประชาชนให้มึงออกไป โดยผ่านจากตัวแทนฮะ ตัวแทนของเราอยู่ตรงไหนฮะตัวแทนในการปลดของเราก็อยู่องค์กรภาคประชาชนเนี่ยปลดออกเลยฮะ ถ้าวุฒิสภาไม่สามารถปลดออกได้ติดเงื่อนไขว่าเอาประชาชนทำประชามติว่าเอายังไงครับปลดออก ก็ถือว่าประชาชนทั้งประเทศรับผิดชอบไม่ต้องมีใครรับผิดชอบ ถามว่าถ้านำเสนอไอเดียดีขนาดนี้ดีอย่างนี้เนี่ยคุณยังไม่เอาเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงชาตินี้คุณสู้ไปก็ไม่มีทางชนะ สู้ไปก็เป็นอย่างนั้นสู้ไปก็อยู่ใต้ตีนเขา นี่ผมนำเสนอแบบนี้ฮะ เพื่อให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเข้าร่วมด้วยไม่ใช่เฉพาะคนเสื้อแดงประชาชนทุกคนจะต้องเข้าร่วมและต้องดำเนินการแบบจริงจังและแบบทำความเข้าใจเพราะประเทศนี้มันแก้ไม่ได้ มันยังดีนะครับวันนี้ที่ท่านทักษิณชินวัตรนะ ไม่เคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นผมว่าก็ดีฮะ ท่านไม่ต้องเคลื่อนไหวอะไรฮะท่านอยู่อย่างนั้นนะฮะ แล้วประชาชนจะเลือกท่านเองว่าจะเอาหรือไม่เอาแต่ว่ามันจะต้องมีองค์กรภาคประชาชนและสภาภาคประชาชนก่อน นี่คือวิธีแก้วัวหายเราต้องล้อมคอกฮะล้อมคอกต้องล้อมแบบแน่นหนาและรอบคอกด้วยว่าวัวแม่งจะไม่หลุดแน่นอนฮะ จะต้องทำกันอย่างชนิดที่เรียกง่ายๆว่านะครับ ทุกตารางนิ้วจะต้องแก้ให้หมดให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่จะแก้ได้ไงในเมื่อประชาชนไม่มีอำนาจ อำนาจก็มักจะผ่านนะครับทุกคนเนี่ยข้าราชการทุกคนก็อ้างมาตราสาม เมื่ออ้างมาตราสามบอกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์สูงสุด ก็ใช่ครับพระองค์เป็นประมุขของประเทศนี้ แต่จะให้พระองค์เนี่ยนะครับ ลงมาทำไมครับเพราะว่าผิดถูกเนี่ยนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เสียหายเหมือนมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ คนที่เสียหายไม่ใช่อามาตย์ครับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นคนเสียหายนี่ผมเตือนนะครับไปยังสำนักพระราชวัง ผมบอกไปยังนะครับสำนักพระราชวังเลยว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดคุณยังนะครับอยู่เฉยๆกับกรณีของมาตราหนึ่งหนึ่งสองสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นผู้เสียหาย อามาตย์เป็นคนได้รับประโยชน์เพราะสามารถจัดการกับฝ่ายตรงข้ามได้ แต่วันนี้เนี่ยนะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ต้องเข้าใจนะครับประชาชนนะครับต้องเข้าใจนะครับบางคนเนี่ยนะครับถูกกลั่นแกล้งโดยอำมาตย์ โดยยัดเยียดข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองให้เพราะเป็นศัตรูทางการเมืองกัน ถ้าสถาบันพระมหากษัตริย์บอกว่าไม่ต้องมีหนึ่งหนึ่งสอง สถาบันพระมหากษัตริย์จะต้องออกตัวเองนะครับว่าให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพราะว่าอำนาจสูงสุดณขณะนี้อยู่ที่พระองค์นะ อยู่ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ต้อง สถาบันพระมหากษัตริย์ต้องขอยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเอง เมื่อยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองทุกคนเนี่ยนะครับไม่มีความผิดยกเลิกไป ถึงวันนั้นนะครับประชาชนทั้งประเทศและคนที่เข้าใจผิดสถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะมานะครับเคารพสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะเท่าที่ผมฟังมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ คนที่โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์คนที่นะครับกล่าวหาพระมหาสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมาจากความเคลือบแคลงสงสัยในมาตราหนึ่งหนึ่งสองทั้งนั้นเลย เขาบอกว่ายกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองจะได้ไม่ต้องเป็นเครื่องมือ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็เหมือนเดิมทุกคนไม่อยากล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกคนไม่อยากทำแบบนั้นฮะ แต่วันนี้สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกอำมาตย์ใช้เป็นเครื่องมือฮะนี่คือข้อเสียดูวันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาทำสิ เกลียดเสื้อแดงไม่ชอบฝั่งเสื้อแดง ก็ใช้โยนมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้ คนมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นหมื่นๆคนก็จะมีทัศนคติไม่ดีกับสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะอะไรฮะเพราะถูกยัดเยียดมาตราหนึ่งหนึ่งสองทั้งๆที่กูไม่ได้ทำอะไรเลย กูอยากได้ข้อมูลกูอยากรู้ว่าเออมันเป็นยังไงก็แค่นั้นเองฮะ มันกลายเป็นว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับมาทำให้นะครับมาทำให้ประชาชนเนี่ย เกิดความเคลือบแคลงสงสัยในสถาบันพระมหากษัตริย์ ทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสำนักพระราชวังท่านก็ต้องคิด อันนี้ผมพูดแบบเป็นวิชาการนะฮะท่านก็ต้องคิดว่าเฮ้ยอันไหนที่มันดีอันไหนที่มันร้ายถ้าอันไหนที่มันไม่เกิดผลดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มันก็ย่อมไม่เกิดความรักฮะ เมื่อไม่เกิดความรักก็เกิดการต่อต้าน แล้วเราจะไปสร้างจุดประเด็นตรงนั้นทำไมฮะ เราจะไปสร้างจุดประเด็นตรงนั้นทำไมฮะ ประเด็นตรงที่ว่าถ้าเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองมาเนี่ยมันจะเกิดการปกป้องสถาบันไม่ใช่เลยครับเกิดการทำลายสถาบันชัดๆเลยครับเพราะว่าใครก็ได้สามารถที่จะเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยโยนให้ได้เลยฮะ ถ้าสงสัยไอ้นี้ก็โยนให้ไอ้นี้ มันก็จึงเกิดความรู้สึกเคลือบแคลงสงสัยและมันเกิดความรู้สึกไม่พอใจเกิดความอึดอัดเป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะเป็นมนุษย์ทุกคนนะ อย่างอากงกรณีอากงไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นเลยถูกยัดข้อกล่าวหามาตราหนึ่งหนึ่งสองให้คนที่เสียหายคือสถาบันพระมหากษัตริย์นะ ตุลาการไปเสียเหรอตำรวจเสียเหรอไม่มีตำรวจไม่เสียตุลาการไม่เสียแต่คนที่เสียคือใครครับคือสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นเยอะและสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเมื่อใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเป็นความผิด ถูกครับ ถ้ามึงไม่ละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์มึงก็ไม่ผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองฮะ อันนี้ถูกต้องนะครับเหมือนกันแต่ว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเป็นเครื่องมือของฝ่ายทางการเมืองฮะที่มาห้ำหั่นกันทางการเมืองก็แค่ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าประชาชนจะมีหน้าที่ในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เอง สถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะแข็งแกร่งด้วยตัวเองโดยไม่ไปผ่านพวกอำมาตย์โดยไม่ไปผ่านกองทัพฮะแล้วมาใช้เป็นเครื่องมือในการทำลายคนอื่นแบบนี้วันนี้เนี่ยความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ได้เกิดขึ้นจากไหนครับเกิดขึ้นจากปัญหาของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนะฮะ ที่มีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ฝ่ายฝ่ายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยโดยนายสนธิลิ้มทองกุลก็หยิบเอาสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมาเป็นเครื่องห้ำหั่นทางการเมืองกับ พรรคเพื่อไทยหรือกับฝ่ายเสื้อแดง โยนความผิดให้ก็เกิดความเกลียดชังและเกิดความไม่เข้านะครับไม่เข้าใจเกิดขึ้น ของฝ่ายแต่ละฝ่าย ทีนี้คนที่เสียหายอยู่ตรงกลางคือสถาบันพระมหากษัตริย์ล้วนๆเลย ประยุทธ์จันทร์โอชาไม่เสียกองทัพไม่เสีย อำมาตย์ก็ไม่เสียแต่สถาบันพระมหากษัตริย์เสียวันนี้เนี่ยฮะเกิดความเคลือบแคลงสงสัยไปทั่วประเทศทั่วโลก ต่างประเทศก็ก็มองอย่างกรณีของมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยฮะอังกฤษถึงขนาดบอกว่าอย่ามาใช้นะครับกฎหมายไทยในประเทศอังกฤษ เพราะเขายอมรับไม่ได้กับมาตราหนึ่งหนึ่งสองไงฮะ แต่วันนี้เนี่ยคนที่เสียหายคือใครครับคือสถาบันพระมหากษัตริย์ผมเน้นย้ำนะครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เสียหายเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก ถ้าถามว่าวันนี้เนี่ยเหมือนอาจารย์วรเจตน์พูดท่านพูด ผมก็บอกว่าศาสตราจารย์วรเจตน์เนี่ยที่พูดออกมานะถูกต้องแล้วฮะ ออกมาเพื่อปกป้องสถาบันนะที่พูดเนี่ยไม่ใช่เพื่ออะไรความเสียหายมันจะเกิดขึ้นกับสถาบันพระมหากษัตริย์เองเพราะคนอื่นเอาไปใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนบอกว่ามึงก็ไม่ต้องไปแตะต้องสิมึงก็ต้องแต่มีการโยนให้แบบกรณีอากงเนี่ยคุณจะตอบยังไง คุณจะตอบปัญหาประชาชนยังไงฮะกรณีอากงนะ แล้วสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้ลงมานะครับนิรโทษกรรมให้อากงนะ ยิ่งเกิดผลเสียหายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกฮะ ภาพลักษณ์ของสถาบันเสียหายต่อสายตาชาวโลกอย่างมาก ก็เพราะหนึ่งหนึ่งสองฮะเพราะกรณีของอากงมันจึงจุดประเด็นกันขึ้นมา อากงโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับจนตายในคุกฮะเสียชีวิตในคุก สิ่งนี้แหละครับที่มันจุดประเด็นว่าทำให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ผมก็เตือนนะครับและผมก็ขอแนะนำไปยังสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะ ว่าถ้าหากว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองมีแต่เสียหายทั้งนั้นฮะ มีแต่เสียหายอย่างเดียวเท่านั้นฮะผมไม่พูดเหมือนคนอื่นนะฮะอันนี้ผมพูดโดยวิชาการโดยหลักการว่ามันเป็นแบบนี้ฮะ ยิ่งออกกฎหมายเข้มงวดหรือแม้กระทั่งคอสอชอจะขยายวงเนี่ยครอบคลุมไปยังนะครับอำนาจของกองทัพด้วยครอบคลุมไปยังองคมนตรีด้วยก็ยิ่งจะทำให้นะครับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นเครื่องมือมาตราหนึ่งหนึ่งสองถูกใช้เป็นเครื่องมือของฝ่ายอำมาตย์อย่างสบายเลยฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะวันนี้เนี่ยครับไม่มีใครแก้ได้ มีแต่สถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้นที่จะแก้เรื่องนี้เองฮะ จะต้องขอการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเองฮะสถาบันพระมหากษัตริย์จะต้องทำฮะ ถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยความตึงเครียดในประเทศมันก็จะลดลง ประชาชนก็จะกลับมารักกันเหมือนเดิม จะไม่มีใครมาอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์อีกต่อไปทุกคนรักสถาบันพระมหากษัตริย์กันหมดทุกคนถ้าเดินแบบนี้จบ สถาบันก็ได้ แต่ถ้าเกิดยังเป็นอย่างนี้สถาบันพระมหากษัตริย์ยังปล่อยให้เป็นแบบนี้ยังปล่อยให้มาตราหนึ่งหนึ่งสองยังอยู่อย่างนี้ครับไอ้คนที่มันปล่อยเป็นใช้เครื่องมือก็คือคอสอชนั่นนะครับจะใช้เป็นเครื่องมือ สุดท้ายมันก็จะโยนบาปให้สถาบันพระมหากษัตริย์ทีนี้มันก็จะเกิดความลุกลามเกิดขึ้นเพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะลุกลามขึ้นมาเรื่องเศรษฐกิจของประเทศ เรื่องเศรษฐกิจของประเทศนะฮะ วันนี้เนี่ยมันมีการปล่อยข่าวเยอะแยะมากมายฮะ ในข่าวต่างประเทศบอกว่ากษัตริย์ไทยรวยที่สุดในโลก กษัตริย์ไทยเนี่ยรวยที่สุดในโลกนะฮะ นั่นคือคำกล่าวหาจากต่างประเทศ แล้วลองคิดดูว่าประเทศลำบากอยู่ขนาดนี้เศรษฐกิจไม่มีเงินไม่มีเนี่ยถ้าประชาชนวันหนึ่งเกิดร้องเรียนมาว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับเอาเงินที่มีอยู่ทรัพย์สินที่รวยที่สุดในโลกเนี่ยนะครับเอามาอุดหนุนประเทศนะฮะ นั่นถ้าเกิดประชาชนพูดอย่างนั้นนะก็จะเกิดความเสียหายอีกฮะ วันนี้เนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องเข้าใจนะครับจะต้องผ่อนคลายเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อันนี้ด้วยความจงรักภักดีนะครับที่พูดแบบนี้ ถ้าไม่จงรักภักดีจะไม่พูดถึงนี้ฮะแล้วผมเองผมก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้มาก่อนฮะแต่ผมก็อยากพูดด้วยเหตุด้วยผลนะฮะ นี่คือการทำความเข้าใจอย่าเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองมาเป็นเครื่องมือให้คอสอช วันนี้เนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์ก็รู้ว่าคอสอชใช้อำนาจควบคุมสถาบันพระมหากษัตริย์ไปเรียบร้อยแล้ว ใช้อำนาจควบคุมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เมื่อสถาบันพระมหากษัตริย์ควบคุมถามว่าใครจะไปปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ประชาชนจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไปปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ยังไง ปกป้องไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะตัวเองก็ถูกมาตราหนึ่งหนึ่งสองกระทำอยู่ เพราะถูกกล่าวหาอยู่ถูกใช้เป็นเครื่องมือและถูกยัดเยียดว่าพวกมึงไม่จงรักภักดี ถ้ายกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองจบ อย่างนะครับเด็กนักศึกษาเนี่ย ที่เล่นละครเสียดสีเนี่ยนะ ที่เล่นละครเสียดสีเนี่ยแล้วไปจับนะครับเขาถูกยัดข้อกล่าวหามาตราหนึ่งหนึ่งสองผมถามว่านักศึกษาทั้งหลายจะรู้สึกยังไงต่อสถาบัน กลุ่มนักศึกษาทั้งหลายก็จะรู้สึกนะครับเป็นลบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่คนที่ได้ประโยชน์คือใครครับคือคอสอชใครที่ถูกทำลายครับสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกทำลาย วันนี้เนี่ยผมเรียนไปยังนะครับผู้ที่อยู่ในสำนักพระราชวัง ข้าราชบริพารทั้งหลายท่านต้องช่วยกันนะ ท่านต้องช่วยกันคิดเรื่องนี้ แล้วผมนะครับ กราบทูลนะครับไปยังสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร นะครับสมเด็จพระเทพนะครับพระรัตนราชสุดาสยามมงกุฎราชกุมารี ข้าพุทธเจ้า ในฐานะประชาชน นะครับ ก็มองว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด เป็นผลมาจากมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่บรรดากลุ่มอำมาตย์และคณะทหารใช้เป็นเครื่องมือเพื่อทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้เกิดความแตกแยกในสังคมไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มีแต่ทั้งสองพระองค์นี้เท่านั้นที่จะสามารถกอบกู้บ้านกอบกู้เมืองได้ที่จะสามารถผ่อนปลนความเดือดร้อนของประชาชนทั้งประเทศได้ ข้าพุทธเจ้าเป็นประชาชน ที่เห็นแล้วว่า วันนี้บ้านเมืองมันจะเลยไปกันใหญ่ แล้วสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยจะถูกกลุ่มคณะคสช.ทำลาย ซะยังไงก็แล้วแต่ประชาชนทุกคนในประเทศนี้ ประสบนิกรในประเทศนี้ ยังมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่วันนี้เนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้น ก็คือการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ของทางฝ่ายอำมาตย์ ที่มากระทำกับประชาชน ยังผลความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ในอนาคต และในปัจจุบัน ซึ่งข้าพเจ้า ในฐานะที่เป็นประสบนิกร ที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็อยากจะกราบทูล นะครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ว่าได้ ขอให้พระองค์ นะขอให้พระองค์ได้โปรด ขอยกเลิก ไปยังคณะคสช.ขอยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด เพื่อทำให้ประเทศชาติกลับมาสงบสุขเพื่อทำให้ประเทศชาติเดินต่อได้ ข้าพระเจ้า กับประชาชนทั้งประเทศ มีมติรวมกันแล้วเห็นรวมกันแล้วว่าวันนี้ถ้าไม่ทำแบบนี้ไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ข้าพเจ้าในฐานะที่เป็นคนไทยทั้งหมด คิดเห็นตรงกัน แล้วก็มองตรงกัน รวมทั้งพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศคิดเห็นรวมกันว่า อันดับแรกคือต้องยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้าเป็นกลุ่มประชาชนสภาภาคประชาชนแห่งประเทศไทย เรียนพ่อแม่พี่น้องทุกคนสิ่งที่ผมพูด สิ่งที่ผมนำเสนอต่อประเทศนี้ ผมหวังที่อยากจะให้ประชาชนอยากจะให้ประเทศนี้สงบสุข ผมอยากให้ประเทศนี้เดินต่อได้ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ได้ตั้งใจแล้วช่วยกันทำนำเสนอเรื่องนี้ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องยากครับมันเป็นเรื่องง่ายที่พวกเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเท่านั้นเอาละครับวันนี้คลิปนี้เนี่ยฮะผมอยากจะให้ทุกคนช่วยเผยแพร่ให้ทุกคนได้นะครับนำไปพิจารณาดูว่าสิ่งที่ผมพูดถูกต้องไหมนะครับเอาละครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ